สวัสดีค่ะ Nuiนะคะ สวัสดียามเช้าค่ะ มาเดินรอบๆหมู่บ้านนะคะ Nuiจะมาอัปเดตนะคะ วันนี้วันที่ 22 นะคะ 22 เมษายน อีสเตอร์ก็ผ่านมาแล้วนะคะ Nuiเคยเหมือนกับเตือนความจำว่าเมื่อช่วงโรคระบาดนะคะ ทรัมป์ก็บอกว่าการปฏิบัติการจะเสร็จในช่วงอีสเตอร์นะคะ ก็คือ Nuiก็เลยเคยทำคลิปนะคะ บอกว่าอีสเตอร์เนี่ยมันตรงกับช่วงนี้นะคะ ช่วงวันที่ 20 นะคะ เขาเรียกว่า Easter Sunday นะคะ แล้วก็เมื่อวานนี้ทรัมป์ก็ฉลองอีสเตอร์ที่ทำเนียบขาวนะคะ คือเป็นพิธีกรรมทางศาสนาเนาะ แล้วมีข่าว Nuiก็เจอข่าวนะคะว่าโป๊ปพระสันตะปาปานะคะ เสียชีวิต นี่คือสัญญาณนะคะ สัญญาณของฝ่ายมืดที่ล้มทุกอย่างนะคะ ที่เขาทำมาเนี่ย ทำมาตั้งแต่ช่วงที่ทรัมป์เข้ารับตำแหน่งในเทอมแรกนะคะ ก็ปฏิบัติการในเบื้องหลังมาตลอดนะคะ แล้วตอนนี้เรากำลังเห็นนะคะ ฝ่ายมืดกำลังล้มแบบต่อหน้าต่อตาเรานะคะ คือบางคนอาจจะคือไม่คิด คือคิดไม่ถึงอะ่ะ แต่ถ้าเราติดตามแล้วเราจะรู้นะคะ แล้วก็อีกคนหนึ่งนะคะ Nuiก็ไม่แน่ใจว่าเป็นใครนะคะ น่าจะเป็นชาลส์ ชวาบ เขาเรียกว่าเป็นคนที่ก่อตั้ง World Economic Forum นะคะ ก็คือเกี่ยวกับธุรกิจอะที่มีการประชุมธุรกิจที่นู่นที่นี่ คือเฉพาะคนมาในเท่านั้นที่ควบคุมเศรษฐกิจโลกอะ่ะ ก็เสียชีวิตนะคะ ก็คือแบบสองอย่างนี้นะคะ ก็สำคัญนะคะ คือนั่นหมายถึงทางฝ่ายแสงเนี่ยควบคุมทุกอย่างนะคะ ควบคุมพลังงานไม่เฉพาะที่ว่าควบคุมการทำงานนะคะฝ่ายแสงก็คือเรานะคะ เราควบคุมพลังงานของตัวเราเองนะคะ เราเป็นคนบงการชีวิตของเรานะคะ เราก็คือผู้เขียนบทให้กับตัวเราเอง ในโลกที่เรามองไม่เห็นนะคะ เรากำลังบงการชีวิตของเราโดยการใช้พลังงาน อะไรที่เราสนใจมากที่สุด มันก็จะเกิดขึ้นกับเรานะคะ ตอนนี้ Nuiก็ไม่ได้ติดตามข่าวนะคะ แต่ว่าเห็นแว่วๆ คือบางทีเราไปดูจะโพสต์ใน Facebook มันเด้งขึ้นมาเนาะ อ้าว โป๊ปจอห์นพอลเสียชีวิตนะคะ คือในช่วงเทอมแรกเนี่ยทรัมป์ก็ เดินทางไปทุกประเทศนะคะ แล้วก็ไปบอกผู้นำ ของแต่ละประเทศบอกว่าเนี่ยเขา จะเข้ามาจัดการทุกอย่างให้ถูกต้องนะคะ แล้วก็ไปพบ พระสันตะปาปา ไปพบ ควีนอลิซาเบธพบผู้นำ ทุกประเทศนะคะ ทางตะวันออกกลาง เกาหลีเหนือ เกาหลีใต้จีนคือแบบ นี่คือการไปเยือนก็คือการไปเทคโอเวอร์นะคะ สัญลักษณ์ แล้วทุกอย่างก็เกิดอยู่หลังฉากนะคะ ตอนนี้มันกำลัง ล้มนะคะ สัญลักษณ์อะไรต่างๆ เกี่ยวกับสามเหลี่ยมตาเดียวหรือว่าตัวเลขนะคะ มันเป็นสัญลักษณ์ของฝ่ายแสงนะคะ แต่เขายึดไปนะคะ แล้วเขาก็ให้ความหมายที่ไม่ดี ตอนนี้เรากำลังยึดคืนนะคะ ก็คือสามเหลี่ยมเนี่ยก็หมายถึง วาติกัน ลอนดอนแล้วก็วอชิงตันดีซีนะคะก็คือสามเหลี่ยมเนี่ยสามมุมนะคะ แล้วก็ เครื่องหมายตาเดียวอะไรเงี้ยเหมือนตาเดียวที่เรา มองไม่เห็นนะคะ ตาที่สาม แล้วก็อื่นๆอีกมากมายนะคะ ตัวเลขทุกอย่างก็คือเป็นการสั่นสะเทือนนะคะ ตัวเลขอะไรต่างๆคำพูดของเราเนาะ ซึ่ง มันเป็นพลังงานที่เรามองไม่เห็นนะคะ เขาใช้ควบคุมเรา แต่ตอนนี้ เรากำลังเริ่มรู้ว่าพลังงานต่างๆที่อยู่รอบๆตัวเราเนี่ย หรืออยู่ในตัวเราเนี่ย เราสามารถควบคุมได้นะคะ โลกที่เรามองไม่เห็นนะคะ โลกที่เรามองไม่เห็น เราสามารถควบคุมได้ด้วยการที่เราให้ความสนใจกับสิ่งที่เราต้องการ เราไม่สนใจโลกภายนอก เรามาดูแลตัวเราเองนะคะนุ้ยก็เลย ตอนนี้นุ้ยก็มีวินัยมากขึ้นนะคะ ว่าเราต้องทำสมาธิ เช้าเย็น ถ้ามีเวลาก็ทำกลางวันด้วย แล้วก็ตอนคืนนะคะ ส่งความรัก ให้กับ ผู้คนที่อยู่ในโลกเรา อนุ้ยก็ส่งความรักให้ทุกคนนะคะ ที่ดูคลิปนี้นะคะ ขอให้มีความสุขแล้วก็ ปฏิบัติ ให้เพื่อผลประโยชน์ของเรานะคะ โลกที่เรามองไม่เห็นเนี่ย มันควบคุม 90 95% ของชีวิตเราเลยนะคะ แค่ 5%เท่านั้นที่เรามองด้วยตาเปล่าแล้วก็สัมผัส ทั้ง 5เนี่ย อนุ้ยก็ คือแบบว่าก่อนนอนนะคะ นุ้ยก็ทำสมาธิ ตื่นนอนก็ทำสมาธินะคะ ก็แล้วก็ส่งความรัก ตื่นเช้าขึ้นมา นุ้ยก็เขียนนะคะว่า ทุกอย่างเข้าข้างฉัน เขียนอะไรต่างๆ เขียนแบบนึกแต่เรื่องดีๆ ที่เขียนให้ตัวเรานะคะ ไม่ว่ามันจะเกิดขึ้นหรือไม่เกิดขึ้นก็เขียนไปนะคะ แล้วก็แอนนุ้ยก็จะส่งความรักให้ทุกคนนะคะ ก่อนที่จะลุกจากที่นอนนะคะ อีกอันหนึ่งที่แอนนุ้ยทำนะคะ ตอนจะนอน นุ้ยจะเดินวนกลับนะคะ แล้วก็กลับบ้าน ตอนจะนอนเนี่ยนุ้ยก็จะคิดถึงคนที่เราเจอวันนี้ แล้วก็ส่งความรักให้เขา แล้วก็บอกว่า คือบอกขอบคุณอ่ะ ขอบคุณที่เราได้เจอเขา ขอบคุณที่เขาทำดีกับเรา ขอบคุณที่เขาชมเรา ขอบคุณที่เขาทำอะไรก็แล้วแต่ที่เขามีสัมพันธไมตรีกับเรานะคะ ถ้าสมมติว่าคนนั้นทำไม่ดีกับเรา เราก็เปลี่ยนอนาคตด้วยการที่ว่าเราเปลี่ยนอนาคตก็คือเปลี่ยนคำพูดจินตนาการว่าเขาพูดดีกับเราอะกอดกัน แล้วก็ชมเชยกันนะคะ แล้วก็ขอบคุณเขา นี่คือการเปลี่ยนอนาคตนะคะ คือแบบว่า เราจะต้องเปลี่ยนทุกอย่างก่อนที่เราจะนอนคืนนั้นนะคะ เราสามารถจินตนาการเปลี่ยนได้ มันคือสิ่งที่เราสามารถเปลี่ยนอนาคตได้นะคะ ถ้าเราทำก่อนที่เราจะนอนคืนนั้นนะคะ เพราะว่าทุกอย่างเนี่ย มันจะข้ามวันข้ามคืนแล้วมันจะสะสม ถ้าเราไม่เปลี่ยนแล้วมันก็จะสะสมนะคะ อย่างที่อาจารย์เตบอกนะคะ บอกว่าทุกครั้งที่เราตื่นมาตอนเช้าเนี่ย แล้วเราแวบไปคิดถึงสิ่งที่ไม่ดีในคืนก่อน แสดงว่าเราเนี่ยสะสม มันจะแวบมาเลยอนุ้ยเคยเป็นนะคะอนุ้ยบอกว่าโอ้โห เป๊ะเลยอะ่ะ เพราะว่าเราไม่ได้ล้างไง เราไม่ได้ล้าง เราไม่ได้ล้าง เราไม่ได้เปลี่ยนอนาคตในคืนก่อนที่เราจะนอน วิธีที่จะล้างก็คือเราเปลี่ยนอนาคตก่อนที่เราจะนอน แล้วตื่นเช้าเคล็ดลับของอาจารย์เตก็คืออาจารย์เตบอกว่าให้เราตื่นนอนทันทีไปทำอย่างอื่น แต่อนุ้ยเนี่ยเคล็ดลับก็คือเราเปลี่ยนอนาคตก่อนที่เราจะผล็อยหลับนะคะทำได้อะลองเอาไปทำดู เราเปลี่ยนใหม่ ว่าคนถ้าเกิดสมมติว่าเราทะเลาะกับใครในวันนั้น หรือว่าเขาพูดไม่ดี ให้เรา จินตนาการว่า เราพูดดีกับเขาเขาพูดดีกับเรา ทุกอย่างดี แล้วก็ กอดกัน จับมือกันอะไรก็ได้ที่แบบเป็นสัญลักษณ์ของการมีไมตรี แล้วก็นอนอย่างสบายนะคะ คือถ้าเราทบทวน rerun ก่อนที่เราจะนอนเนี่ย ทุกอย่างมันทำให้มันดีก่อนที่เราจะนอน แล้ววันรุ่งขึ้นเราจะโปร่งใสมากขึ้นนะคะ เพราะว่านุ้ยเริ่มทำมันรู้สึกดีนะคะ มันรู้สึกโปร่งใสแล้วก็มันไม่มีอะไรแล้ว แล้วตอนเช้ามาเราก็บอกตัวเองว่าทุกอย่างเข้าข้างฉันนะคะ เงินไหลมาหาฉัน อย่างมากมายเหลือเฟือ ฉันเก็บเงินได้100 ดอลลาร์ มีคนชมฉันว่าฉันสวย มีคนชมว่าฉันผิวดี มีคนชม ฉันว่ามี ผิวพรรณดี มีคนชมว่าฉันบุคลิกดี มีคนให้ของฟรี กับฉันนะคะ ฉันขายของได้ใน eBay ฉันขาย ของได้ใน Facebook คือเขียนไปเลยค่ะ ทุกอย่างอ่ะนุ้ยเขียนไปเรื่อยๆ มันจะมาหรือไม่มาก็ปล่อย นี่คือการตั้ง วางอนาคตของเรานะคะ ของเราที่เราโฟกัส ถ้าเราไม่โฟกัสนะคะ คนอื่นก็จะมาโปรแกรมเรา อย่างเช่นพวกข่าวอะไรต่างๆ โดยเฉพาะบันเทิงนะคะ มีคนถามมนุ้ยว่าจะเกิดอะไรขึ้น ใน เดือนหน้าใน4 เดือนข้างหน้าอะไรเงี้ยอนุ้ยไม่สนนะคะ อนุ้ยไม่ได้ติดตามข่าว เรามาโฟกัสที่ตัวเราเองนะคะ ถ้าตัวเรา สร้างสิ่งแวดล้อมที่ดีสร้างโลกของเราที่ดีทุกคืน ตื่นมาทุกเช้าทำ อย่างอนุ้ยว่าเนี่ย เราก็จะเจอแต่สิ่งดีๆนะคะ ไม่ว่าโลกอะไรโลกภายนอกมันจะเกิดยังไงนะคะ โลกการเมืองหรือโลก กว้างเนี่ยมันจะเป็นยังไง แต่ของเราก็จะดีนะคะ มันไม่มีอะไรดีไปกว่านี้นะคะอนุ้ยเริ่มแบบ จำกัดโลกของเราให้เล็กลง เพื่อที่เราจะสร้างโลกใหม่นะคะอนุ้ยก็เลย ไม่ได้คุยกับใครนะคะอนุ้ยแบบ เขาเรียกว่า introvert นะคะ ก็คือเก็บตัวนะคะ ตอนนี้ ขอเก็บตัวสักพักหนึ่งนะคะ โอเคนุ้ยจะวนกลับบ้านนะคะ ก็ เดี๋ยวพาไปดูนะคะนุ้ยจะพาไปดูหน้าบ้านนะคะนุ้ยจะ ซื้อเปลมานอนใต้ต้นไม้นะคะ เพื่อที่ จะได้รับแสง คือถ้าอยู่ใต้ต้นไม้อยู่นอกบ้านเนี่ย เราจะได้รับพลังงานดี ดีมากนะคะ มันเป็นพลังงานบริสุทธิ์พลังงานแสงจากต้นไม้ด้วยนะคะ ธรรมชาติ โอเคนะคะ บ้านนี้ ดอกไม้กลิ่นดีมากนะคะ ตรงนี้ก็เป็นทางเดินนะคะ แล้วเขาก็มีสระน้ำด้วย อันนี้ทางเดินผ่านหน้าบ้านนะคะ เนี่ยอนุ้ยเดินผ่านหน้าบ้านนี้เขามีพื้นที่นิดนึงเขาก็มีที่เล่นให้เด็กๆนะคะ แล้วก็ชิงช้าให้เด็กได้เล่นนะคะ แต่บ้านอนุ้ยมีหน้าบ้านนิดเดียวอนุ้ยก็คิดว่าจะซื้อชิงช้า ไม่ใช่ชิงช้านะคะ ซื้อเปลเขาเรียกว่าซื้อเปล เปลยวนนะคะ มาผูก เนี่ยต้นไม้สองต้นนี้นะคะโอ้อนุ้ยไม่ได้ใส่รองเท้านะคะ เดินเจ็บเท้านิดนึงบนไม่ได้เดินบนหญ้านะ นี่นะคะ ต้นไม้ โอเค แล้วอนุจะพาไปดูว่าอนุซื้อพริกหยวกมาทำซอสพริกนะคะ คืออนุก็กินซอสพริกนิดหนึ่งนะคะวันละนิด ตามกลุ่มยกรนะคะ อยู่เกินร้อย แล้วไม่แน่ใจว่าเห็นชัดไหม เอาเม็ดพริกมาปลูกนะคะ มันเกิดอะเร็วมากเลยอะเนี่ยเดี๋ยวจะได้ต้นพริกไปปลูกนะคะพริกหยวก โอเคค่ะอนุยก็จบคลิปแค่นี้นะคะ นี่คือหน้าบ้านนะคะอนุยชอบบ้านหลังนี้นะคะ มันสูงดีมันใหญ่ประตูสูงสูงค่ะ มันบ้านหรูนะคะ ประตูสูง โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ